ตอนที่สองร้อยแปดสิบเรื่องน่ายินดี เสี่ยวรานกำลังหลับอยู่จางหยูยังคงอารมณ์ดีการยกระดับของเซียวเหยียนและคนอื่นๆไม่ใช่แค่ทำให้จางหยูทำภารกิจสำเร็จแต่ยังเป็นการเปิดภารกิจใหม่ด้วย ภารกิจหลักที่สิบหกบ่มเพาะปรมาจารย์ปรุงยาสี่ดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบสองบ่มเพาะปรมาจารย์ภาพลวงตาสี่ดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบสามบ่มเพาะนักหลอมสามดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบสี่บ่มเพาะนักวางค่ายกลสามดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบห้าบ่มเพาะนักฝึกสัตว์อสูรสองดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบหกบ่มเพาะศิษย์ให้ยกระดับขั้นสาม ภารกิจรองที่สามเพิ่มชื่อเสียงทำให้คนภายนอกสำนักคังเฉียง หนึ่งหมื่น คนทะลวงผ่านขอบเขตไปได้จำนวนตอนนี้ สามพันแปดร้อยสิบสอง คน จนถึงตอนนี้ทักษะที่จางหยูเชี่ยวชาญนั้นมีอย่างน้อยสาม อย่าง จางหยูใช้การมองทะลุขั้นสูงเพื่อตรวจสอบข้อมูลของตัวเอง จางหยู เพศ ชาย อายุ ยี่สิบสาม ปี พรสวรรค์ทางกายภาพสายเลือดปกติสี่ดาวขั้นกลาง พรสวรรค์ในการรับรู้ห้าดาวขั้นกลาง พรสวรรค์พิเศษกำหนดอาหารหกดาวปรุงยาสี่ดาวหลอมสี่ดาวภาพลวงตาสี่ดาวค่ายกลสามดาวฝึกสัตว์อสูรสามดาวยกระดับขั้น สี่ ทักษะบ่มเพาะทักษะจีอู่ระดับเทพมีทั้งหมดสิบหกขั้นสามารถฝึกฝนได้ถึงขอบเขตหลิงส่วนขั้นต่ำมีข้อผิดพลาดเฉลี่ยขั้นละศูนย์จุด เคล็ดวิชาต่อสู้ราชันมังกรขสารวิญญาณขั้นต่ำผิดพลาดสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดกระบี่ใบไม้ร่วงวิญญาณขั้นต่ำผิดพลาดสองร้อยแปดสิบห้าจุดดัชนีศูนย์สิ้นมนุษย์ขั้นสูงผิดพลาดศูนย์เงาเวหามนุษย์ขั้นสูงผิดพลาดศูนย์จุดฟันมนุษย์ขั้นกลางผิดพลาดศูนย์จุด ขอบเขตว่าส่วนขั้นกลาง ทักษะถ่ายทอดความรู้มองทะลุขั้นสูงร่างทองคำหลอกลวงอาหารขั้นหกยาขั้นสี่หลอมขั้นสี่ภาพลวงตาขั้นสี่ค่ายกลขั้นสามฝึกสัตว์อสูรขั้นสามถ่ายทอดความรู้ขั้นสี่ ทักษะหกดาวหนึ่งอันทักษะสี่ดาวสี่อันและทักษะสามดาวสองอัน มันคือคำตอบสำหรับความพยายามของจางหยู ในเวลาเดียวกันการพัฒนาทักษะนี้ก็ทำให้พรสวรรค์พิเศษของจางหยูนั้นยกระดับขึ้นมาด้วย บอกได้ว่าจางหยูในตอนนี้แค่พรสวรรค์ติดตัวอันเดียวก็ไม่ได้ย่ำแย่ไปกว่าผู้ใดแล้ว เซียวเหยียนหนิวซิงไห่และเซี่ยเฟิงที่มีพรสวรรค์ระดับหกดาวก็ยังถือว่าด้อยกว่าจางหยูยังไงซะนอกจากพรสวรรค์ปรมาจารย์กำหนดอาหารหกดาวแล้วจางหยูยังมีพรสวรรค์อื่นๆอยู่ด้วยและระดับของพวกมันก็ไม่ใช่ต่ำๆอีกอย่างแล้วพรสวรรค์ทางกายภาพและการรับรู้ของจางหยูก็ไม่ได้แย่เช่นกัน จุดได้ตอนนี้คือฐานการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาต่อสู้จางหยูไม่ได้ลืมเรื่องนี้แม้ว่าจะดีใจแต่เขาก็ยังเห็นจุดอ่อนของตัวเองปัญหาเรื่องการบ่มเพาะอย่างทักษะจีอูแก้ไขได้ง่ายๆแต่ปัญหาเรื่องเคล็ดวิชาต่อสู้ต่างหากที่ต้องพูดถึง เมื่อเป็นเรื่องทักษะจีอูจางหยูก็คิดถึงเซินถูเซอร์และเถิงกวงเขาไม่รู้ว่าพวกนั้นบ่มเพาะเป็นยังไงบ้างจะมีปัญหากับการเปลี่ยนทักษะการบ่มเพาะมากน้อยแค่ไหน ยิ่งฐานการบ่มเพาะสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีปัญหาเท่านั้นทั้งเซินถูเซอร์และเถิงกวงต่างก็อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำมันใช้เวลานานเพื่อจะเปลี่ยนปราณทักษะ จางอยู่คาดหวังกับเรื่องนี้เมื่อผลลัพธ์ในการทดสอบออกมาดีเขาก็จะทำการบ่มเพาะและพัฒนาขึ้นไปยังขอบเขตหลิงซวนได้ จากนั้นความแข็งแกร่งของเขาก็จะเพิ่มขึ้นมา เกือบอาทิตย์แล้วผลลัพธ์น่าจะออกมาในไม่ช้าจางอยู่เงยหน้าขึ้นมองออกไปภายนอกสำนักคังเฉียงเซินถูเซอร์เถิงกวงพวกเจ้าสองคนอย่าทำให้ข้าผิดหวัง ที่ซอยหนึ่งไม่ห่างจากสำนักคังเฉียงมากนัก มีบ้านเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ตอนนั้นเซินถูเซอร์และเถิงกวงนั่งอยู่ภายในบ้านยังคงทำการบ่มเพาะอยู่ผ่านมาหกวันแล้วพวกเขาได้ทำการบ่มเพาะในบ้านนี้อยู่ตลอดในหกวันที่ผ่านมาพวกเขาไม่ได้ออกจากบ้านเลยนอกจากไปหาอะไรกินยิ่งพวกเขาทำการบ่มเพาะทักษะจีอูเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งเปิดมุมมองด้านการบ่มเพาะมากเท่านั้น พวกเขาถึงกับเสียดายเวลานอนและแทบจะไม่ได้นอนจนถึงตอนนี้ สู้ เสียงหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับหลิงชี่ในอากาศรอบๆได้มารวมตัวกันในห้องของพวกเขาหลิงชี่พวกนั้นไหลผ่านผิวหนังเข้าสู่ร่างกายของพวกเขา ในตันเถียนของพวกเขานั้นกำแพงที่แข็งแกร่งแต่เดิมหายไปและถูกแทนที่ด้วยวังวนอันใหม่ที่มีขนาดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม แต่วังวนปราณอันใหม่นี้บริสุทธิ์กว่าเดิมโคจรเร็วกว่าเดิมและแผ่พลังออกมามากกว่าเดิม เป็นทักษะบ่มเพาะที่วิเศษเถิงกวงทึ่งวังวนปราณของข้าในตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วมันเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ฐานการบ่มเพาะของข้าก็ลดลงไปเหลือขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางแต่ข้ากลับรู้สึกว่าข้าแข็งแกร่งกว่าเดิมต้อองรู้ก่อนว่าก่อนจะบ่มเพาะทักษะจีอูนี้เขาได้บ่มเพาะมาถึงขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำแต่ตอนนี้เขากลับอยู่แค่ขอบเขตว่าส่วนขั้นกลาง ขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางแต่กลับแข็งแกร่งกว่าขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำ พระเจ้า เถิงกวงไม่อาจจะอธิบายความตะลึงนี้ออกมาได้ สักพักเถิงกวงก็สูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อกดความตะลึงในใจเอาไว้ เจ้าสำนักบอกว่าหากบ่มเพาะไปถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงก็ให้ไปหาเขาเถิงกวงยิ้มออกมาแต่ข้าเปลี่ยนปราณทั้งหมดเป็นปราณแบบใหม่แล้วและมันก็เกือบเข้าถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงได้การจะทะลวงผ่านนั้นข้ากลัวว่าคงใช้เวลาหลายวันหรือไม่ก็ครึ่งเดือน